เกิดเหตุใหญ่ขึ้นแล้วค่ะในรักในรอยลวง EP หก คืนนี้ เมื่อศึกแย่งชิงอาสนะมนตรีเดือดขึ้นเรื่อยๆ จนถึงขั้นมีคนมาดักทำร้ายพระเอกแบงค์อาทิตย์โดนดักตีหัวซะน่วมเลยค่ะ ไม่รู้ว่าจะมีใครมาช่วยได้ทันหรือเปล่า ส่วนฝั่งนางเอกแอนน่า กลึคส์ก็เจอศึกจากแม่พระเอกอย่างปูมัณฑนา ที่เจอหน้ากันเมื่อไหร่ต้องปรีเข้ามาต่อว่า แต่ระดับรำระดาว่ามาก็ว่ากลับไม่มียอม เลยเกิดศึกปะทะกลางออฟฟิศ
คุณตบฉันอีกที ฉันก็จะตบคุณกลับ แต่ถ้าคุณจิกฉันแล้วฉันมีแผลขึ้นมา ฉันก็ทำแบบนั้นเหมือนกัน แกอีลูกเมียน้อย
แต่ดูแล้วมีอยู่หนึ่งคนที่แฟนๆเดาไม่ออกว่ายืนหน้านิ่งๆแบบนี้คณิษฐาคิดอะไรกันอยู่แน่ต้องรอดูคืนนี้ค่ะ
นี่ค่ะผู้กำกับเรา พี่เบิร์ดบางใหญ่
ทั้งวันเลยครับทั้งวัน
สดใสร่าเริง
ดีทั้งวันใช่ไหม
จะเอาเลยทั้งวัน
นี่ก็คือออฟฟิศของอัศนามนตรีนะคะคุณผู้ชมค่ะ
กำลังกำลังกำลังทำอารมณ์
ไม่มีใครหนีหนูละ
กำลังทำอารมณ์ครับ
ต่อไปจะเป็นซีนอารมณ์ใช่ไหมครับ
ไปซีนอารมณ์อารมณ์เสีย
อารมณ์เสียสิ
ก็เมื่อกี้โดนคุณเนรีค่ะ ตามมาว่ามาพูดดูถูกค่ะ เป็นซีนอารมณ์ใช่ เราต้องเก็บเก็บความโกรธไว้อะแบบไม่ให้ปี๊ดออกมาคือแบบโอ้โหมือสั่นเลยค่ะ ก็สู้นิดนึงสู้ด้วยความคำพูด
ถ้าเกิดสู้เต็มๆนี่คือถีบเลยใช่ไหม
<laughs> เราก็จะทำกลับถ้าจิกหัวมาเราก็จิกกลับอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขู่ไปฝากละครด้วยนะคะ รักในรอยลวงค่ะ อยากจะบอกว่าเนื้อเรื่องนี้มีความเข้มข้น แล้วก็มีอะไรที่ต้องไปสืบค้น แล้วก็ต้องไปแบบเจอกับเหตุการณ์หลาย ๆ เหตุการณ์ที่ทุกคนคาดไม่ถึงแน่นอนค่ะ ต้องดูนะคะ